น้ำเงินอ่ะ
ถ้าน้ำเงินเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่า
ครับ
น้ำเงินเขาก็ขายภาพมาสักพักแล้วว่า
ครับ
เลือกน้ำเงินแล้วเขาจะเป็นผู้รับประกัน
ครับ
เสถียรภาพทั้งในประเทศและทางการเมือง
ครับ
ฉะนั้นถ้าแต่รับประกัน จะได้ตามนั้นไหมไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งแต่เขาเป็นภาพที่เขาขายกับทั้งคนไทยและคนต่างชาติ
ครับ อ่ะส้ม ถ้าโชคดีอ่ะถ้าเขาบอกว่าส้มมันเป็นยากอ่ะ
ถ้าส้มสมมติ ถ้าส้มได้เป็นเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันจะมีความท้าทายตั้งแต่วันแรกที่เข้า
เป็นรัฐบาลนะครับ
รัฐบาล เพราะว่าอะไรครับต้องไปสู้กับระบบราชการ
พรรคราชการ ครับ
คำถามคืออ g e n d a ที่แบบอยากจะขับเคลื่อนเรื่องความก้าวหน้าต่างๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยอันดับแรกเลยต้องสู้กับระบบราชการก่อนเพราะว่าถ้าคุณจะทำแล้วเพิ่มเลยคุณต้องไปปรับกฎหมายมหาศาลคำถามคือเขาปรับให้คุณป่ะ
ครับ จะโดนยุบพรรคก่อนหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน คืออันนี้เอาแค่เรื่องแรกก่อนเนี่ยแค่การสู้กับระบบราชการนะยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นๆเลย
ราชการ อ่ะถ้าแดงถ้าเป็นแดงอาจารย์มองว่าความท้าทายคืออะไร
ถ้าแดงก็ คนก็ยังมีภาพจำเรื่อง uncle อยู่อะคลิปอะ
ก็จะมีปัญหาเรื่อง
คือสีแดงเนี่ย
ครับ
คนไม่น้อยที่ไม่เลือกแดงแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาฝังใจตั้งแต่เรื่องข้ามขั้วแล้วก็มาเรื่องคลิป uncle มันเลยเกิดภาวะแบบไม่อยากเลือก ก็ถ้าเขาเข้ามาอีกรอบนึงจริงต่อให้จะขายวิสัยทัศน์ยังไงมันก็จะโจทย์เดิมกลับมาหลอกหลอนนะว่า ความเกี่ยวพันระหว่างตระกูล สองตระกูลเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์อีกครั้งนะครับจริงๆก็อัดวันเดียวกันแหละแต่แบ่งเป็น2ตอนในที่ก็พูดกับผู้ชมตรงๆตอนที่2เนี่ยผมอยากชวนอาจารย์ปุรวิชญ์คุยเรื่องประชามติ
สวัสดีครับผม ครับผม
อันนี้เนี่ยผมอาจารย์มองสถานการณ์การเลือกตั้งครั้งนี้ไงวันที่เราออกอากาศเนี่ยเราอาจจะรู้ผลประชามติแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าเรา
ครับผม
มองถึงกลวิธีการทำประชามติเช่นเขาแยกคูหา เขา ให้ลงเรื่องหน้าก็ได้ล่วงหน้าก็ได้นะแต่ยังไงยูก็ต้องลงวันที่8อาจารย์มองเจตนาของกกต.ยังไงคืออันนี้คือความบงของระบบราชการหรือมันคือโครงสร้างที่เขาออกแบบอยู่แล้ว
มันเป็นเรื่อง
ครับ
กฎหมายก่อนเพราะว่าเลือกตั้งกับประชามติเป็นกฎหมายคนละฉบับ
ครับ ครับ ครับ
เลือกตั้งมันคือ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนอันนี้มันมีนอกเขตได้เลือกหน้าได้
ครับ
แต่กฎหมายประชามติที่แก้ไขไปเนี่ยคุณสุเจน คือให้สามารถออกเสียงประชามติพร้อมกับวันเลือกตั้งสสหรือเลือกตั้งท้องถิ่นได้
ครับ
แต่ไม่ได้มีคำว่าล่วงหน้า
มันไม่มีคำนี้โอเคครับ
ไม่มี ฉะนั้นโดยกฎหมายมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถามว่าจะทำยังไงให้มันเป็นเลือกวันเดียวแล้วก็ไปแก้กฎหมายในอนาคต
อันนี้คือต้องแก้กฎหมายเลยใช่ไหม
อันนี้คือว่าด้วยโครงสร้างกันว่าในเมื่อมันเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับ มันก็ที่กกต.ทำได้ก็คือ ก็ต้องอำนวยความสะดวกแต่ก็สั้นไปหน่อยคือให้ลงทะเบียนแค่3วัน
ครับ
อันนี้ก็เลย เขาก็จะอ้างว่ามีแพลนต้องไปทำตรงนี้นั่นต่อแต่ว่า มันก็มีเขาเรียกมันก็เป็นครั้งแรกนะที่ประเทศไทยจัดเลือกตั้งพร้อมประชามติ
ประชามติครับ
มันก็พูดตามตรงคือกกต.ก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน ฉะนั้น กกต.ก็ทำได้ที่สุดก็ประมาณนี้ที่เหลือก็ประชาชนทำต่อ
เราไม่นับใช่ไหมตอนที่เราทำประชามติรับรัฐธรรมนูญ60เนี่ยอันนั้นไม่นับใช่ไหมอาจารย์
โอ้นั่นมันเป็น50นะคือมันเป็นประชามติ
ครับ
ภายใต้รัฐประหาร
ครับ
คือสำหรับผมแล้วมันคือยังมีการประกาศกฎอัยการศึกอยู่มันบ่งชี้ได้ว่าผลมันถูกกำหนดเอาไว้อยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้น แปลว่าอันนี้มองในแง่ดีกกต.เขาก็ทำในข้อจำกัด
ก็ตามข้อกฎหมายก็อันนี้คือในคือสิ่งผมพูดอย่างนี้กฎหมายมันเขียนให้ทำแบบนี้ผู้ปฏิบัติก็ต้องทำแบบนี้ฉะนั้นสิ่งที่คนจัดเลือกตั้งจัดออกเสียงทำได้ก็คือ อำนวยความสะดวกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ตรงนี้ก็ต้องย้อนกลับไปหากกต.ว่าทำถึงขั้นนั้นหรือยัง
เรื่องที่ทุกคนแทบจะเอาหัวชนกำแพงก็คือว่าเลือกตั้งสสล่วงหน้าได้
ใช่นั่นแหละ
แต่สุดท้ายลงประชามติล่วงหน้าอยู่ก็ต้องไปอยู่ดี
อยู่ดี
แม้ว่าจะไม่ต้องไปถึงบ้านก็วันเดียวกันอยู่ดี
ใช่ ใช่
ทีนี้เนี่ย ไหนจะอาการเรื่องของการจัดหน่วยอีก
ใช่
ต้องโชว์บัตรประชาชน2รอบ
ใช่
อันนี้นี่ก็เป็นระเบียบเหรอฮะหรืออาจารย์มองว่าอันนี้กกต.แก้ได้เหมือนกัน
มันจริงๆมันอันนี้มันอยู่ในขั้นระเบียบไม่ใช่ขั้นกฎหมาย คือก็ไอ้เรื่องการดีไซน์หน่วยเนี่ยมันเป็น
หน่วยครับอาจารย์
กกต.ทำได้อยู่แล้วทำ
ครับ
คือมันก็จะกลับไปที่ผมบอกคือทำยังไงที่จะอำนวยความสะดวกประชาชนให้ได้มากที่สุด
ประชาชน ครับ
ประเด็นคือ คนก็บ่นกันตั้งแต่ช่วงของการลงทะเบียนล่วงหน้าเห็นไหมทำไมลง3วันช่วงปีใหม่
อ่า
อะไรกระบวนการต่างๆการส่งเอกสารไปที่บ้านอย่างนี้
อ่าครับ
คือแม้กระทั่งการให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยคือคนรู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอ อย่างน้อยฐานะหน่วยงานจัดการเลือกตั้งเนี่ยมันต้องทำให้ได้มากกว่านี้แต่ถ้าไปถามกกต.บอกก็ผมก็ทำแล้วอ่ะได้แค่เนี้ย
ยังไม่นับประเด็นว่ามันมีรายการบางรายการทางทีวีที่อาจารย์ปริญญามั้งเทวานฤมิตของเราเนี่ยแหละไปพูดว่ากระทั่งเนื้อหาในเอกสารที่กกต.ส่งไปบ้านมันก็ดูแปลก
มีปัญหา
ครับ
คือมัน คือหลักการทำประชามติอย่างนี้ครับคือมันต้องให้ข้อมูล2ด้านใช่ไหมว่าข้อดีข้อเสียยังไงคือผมคิดว่าข้อความในเอกสารที่ส่งไป
อ่าครับ ครับ
มันไม่ควรจะมีเรื่องของอะไร
ข้อดีข้อเสีย
คือมันก็มีข้อดีข้อเสียแหละคือแต่ผมว่ามันควรจะบ่งชี้ว่า
อ่าครับ
มันจะนำไปสู่อะไรอะไรอย่างเงี้ยให้คนรู้ว่าทางที่จะไปเป็นยังไง
อืมครับทีนี้ในเมื่อตอนนี้น่าจะออกอากาศหลังเรารู้ผลประชามติแล้วผมถามอาจารย์หนึ่ง
ครับ
ถ้ามันไม่ผ่านอาจารย์มองว่าฉากทัศน์ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ถ้าไม่ผ่านก็ฉากทัศน์ที่เห็นชัดก็คือก็อยู่กับรุ่น60ต่อไป แน่นหนากว่าเดิม
อาจารย์คิดว่ากลอนจะแน่นกว่าเดิมอีกใช่ไหม
โอ้แน่นกว่าเดิมครับคือ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องทำทั้งฉบับไปอย่างน้อย
นี่เดิมก็แทบจะซีลหมดแล้วนะครับ
ก็แทบจะปิดผนึกเลยก็เกมก็จะถูกบีบให้ไปทำเรื่องแก้รายมาตราแทน
ซึ่งอาจารย์มองว่าเป็นไปได้ไหม
แก้รายมาตราก็จะกลับไปเข้าเรื่อง1 ใน 3 สว
ก็ติดสวอีก
สวให้แก้ไหม
ไม่มีทางใช่สภาพ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็เป็นเนี่ยคือผลงาน masterpiece ของรัฐธรรมนูญของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ60เลยคือแก้ไขไม่ได้เลย
อ่ะฉากทัศน์อันนี้ผมมองโลกในแง่ดีประชามติผ่านให้แก้ได้จะเกิดอะไรขึ้นต่อฮะที่อาจารย์มองครับ
ถ้าผ่านก็คือเรื่องของการทำรัฐธรรมนูญมันก็ยังอยู่ในวาระทางสังคมต่อไป
ครับ
ถ้าเอาเฉพาะหน้าที่สุดคุณสุเจนต้องไม่ลืมตอนก่อนยุบสภามันมีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ถูกตีตกไปในวาระ2
มีหลายพรรคด้วยนี่ฮะ
ไอ้ร่างเนี้ยอันนี้คือตามรัฐธรรมนูญเลยนะ
ครับ
ถ้าร่างพวกนี้มันตกไปเพราะการยุบสภาแต่ถ้าเรามีสภาชุดใหม่มีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
มันดึงได้ใช่ไหมอาจารย์
ดึงกลับมาได้ใน60วัน
อ่า
ภาคประชาสังคมสื่อมวลชนก็ไปกดดันให้เอาร่างเดิมมาพิจารณาไหมล่ะสมมุติแต่ถ้าเขาไม่พิจารณาอย่างน้อยที่สุดมันคือกลอนแรกอะที่เราสะเดาะออกเปิดแล้ว
อ่า เปิดแล้ว
ส่วนจะอีกกี่ขั้นเนี่ยก็ต้องว่ากันไประยะยาว
แต่อย่างน้อยมันก็ดูจะเดินหน้าได้
ก็เดินหน้าได้คืออย่างน้อยก็มีความก็ถามประชาชนและประชาชนต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ส่วนว่าจะไปแก้ไข256นะครับแล้วรวมถึงจะไปมีจัดตั้งสสรได้จริงร่างได้จริงเนี่ยผมว่าเป็นกระบวนการอีกหลายปี
ยังไม่นับว่าเลือกสสรได้หรือเปล่าที่ศาลรัฐธรรมนูญกักไว้
ระหว่างทางเนี่ยเอาตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เกิดภายในปี2ปีนี้
รัฐบาลชุดหน้าสมมติกระบวนการเดินได้อาจารย์ว่าเสร็จเนี่ยรัฐบาลชุดหน้าไหม
ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จใช่ไหมฮะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันถ้าสมมุติว่ามันผ่านประชามติคำถามรอบนี้เนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีการเสนอแก้มาตรา256อีกรอบนึง
เพื่อที่จะกำหนดรูปแบบ
ใช่ใช่ไหม
ครับ
พอกำหนดรูปแบบปั๊บโดยมาตรา256ที่เขียนอยู่ในตอนนี้มันล็อกไว้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมบทเนี้ย
ครับ
มันต้องทำประชามติมันก็จะเข้าไปสู่ประชามติครั้งที่ 2ใช่ไหมพอครั้งที่2ปั๊บก็ไม่รู้ว่าจะจัดพร้อมเลือกตั้งอะไรก็ตาม
อีกรอบครับ แต่ถ้าผ่านได้
ถ้าสมมติผ่านได้ก็กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญก็เดินไปแล้วก็พอร่างเสร็จปั๊บก็มาให้ความเห็นชอบผ่านประชามติครั้งที่3
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรถ้ามองในแง่ดีคือมันเดินหน้าได้ใช่ไหมอาจารย์
อย่างน้อยที่สุดมันยังจุดประกายความหวังเล็กๆขึ้นมาได้ ฉะนั้นนี่คือความสำคัญของประชามติ8 กุมภาพันธ์นี้
ทางข้างหน้าสองทางเนี่ยครับสมมติผลออกมาแล้วเนี่ยโอเคผมก็หวังว่าถ้ามันผ่านปลดล็อกได้บางส่วนเนี่ย การเดินไปข้างหน้าอาจารย์ประชาชนจะต้องเตรียมตัวยังไงต่อ
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมก็ไปช่วยกลุ่มหลายๆกลุ่มทำประชาสังคมเนี่ยคือเรา
ครับ ครับ
เราก็พยายามชี้ให้คนเห็นว่าเรื่องรัฐธรรมนูญนี่มันคือเรื่องใกล้ตัวมากๆที่ปัญหาทางการเมืองที่เราเห็นเนี่ยโอเครัฐธรรมนูญอาจจะไม่ใช่ยาวิเศษแต่มันคือตัวแปรต้นน่ะถ้าคุณแก้ไขตรงนี้ได้มันก็จะช่วย สะเดาะหลายๆอย่างที่มันจะเป็นอุปสรรค
ถามแบบชาวบ้านในตลาดที่ชอบเดินมาถามนะฮะว่า ทำไมไม่แก้ปากท้องก่อน
เพราะว่าปากท้องกับการเมืองคือเรื่องเดียวกันนะสำหรับผม
ครับ
นี่ก็เป็นวาทกรรมหลักในการหาเสียงครั้งนี้แก้รัฐธรรมนูญทำไมไปแก้ปากท้องดีกว่า
ใช่ของฝั่งที่เขาไม่เห็นด้วย
อ้าวคำถามคือผมก็ถามในมุมกลับปากท้องดีกว่านี้ได้ถ้าการเมืองดีขึ้น
ครับ ครับ
คือวันนี้เราอาจจะมองเห็นว่าปากท้องดีก็ทำนโยบายระยะสั้นใช่ไหมแจกเงินอย่างนี้ก็ดีแล้วไงแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าการเมืองดีกว่านี้เสถียรภาพการเมืองมันดีขึ้นเราก็มีรัฐบาล
แจกไป
นะครับ ที่มีเสถียรภาพระบบตรวจสอบถ่วงดุลมันไม่ล้นเกินแบบนี้อำนาจมันสมดุลกันพอการเมืองมีเสถียรภาพรัฐบาลก็มีเวลามีทรัพยากรที่จะไปคิดถึงการพัฒนาประเทศในระยะยาว วันนี้คุณได้เงินไม่กี่บาทแต่ถ้าการเมืองมันดีขึ้นกว่านี้คุณมากกว่านี้อีกนะถูกไหมล่ะ
อาจจะได้มากกว่าคนละครึ่ง
ได้ดีโดยที่รัฐบาลไม่ต้องแจกด้วยเพราะเศรษฐกิจมันก็
คุณมีเงินอยู่แล้วใช่ไหม
พัดพาถูกไหม
อาจารย์ครับในทางรัฐศาสตร์ ประชามติกับเลือกตั้งดูเหมือนมันคล้ายกันก็คือเราลงไปลงคะแนนนั่นแหละแต่มันจริงๆมันมีอะไรที่ต่างกันอยู่เยอะเลยใช่ไหมฮะ
คือเลือกตั้งมันคือการเลือกตัวแทนนี่มันชัดอยู่แล้วประชามติมันคือกระบวนการให้ประชาชนออกเสียงในประเด็นที่เป็นจะเรียกว่าเป็นประเด็นสาธารณะผมใช้คำนี้เลยกันเพราะจริงๆแล้วประชามติมันไม่ได้เป็นแต่เรื่องรัฐธรรมนูญ
ครับ
คุณสุเจนเชื่อไหมอย่างประเทศที่เป็นต้นแบบประชามติอย่างสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ครับ
ประชามติกันสากกระเบือยันเรือรบเลยนะทั้งปีอ่ะเป็นพันเรื่องเลย เช่นขอยกเลิกวันลาพักร้อน
นี่แค่นี้ก็ต้องทำประชามติละ
ทำประชามติ
โอ้โหครับ
คือเป็นประเทศที่แบบทำประชามติดะเลย
แล้วประชาชนเขาก็ไม่เบื่อด้วย
เบื่อ
เอาเบื่อ <laughs> โอเคฮะผมก็นึกว่า
เพราะว่าถ้าไปดูตัวเลขผู้ไปออกสิทธิ์ใช้สิทธิ์เนี่ยว่าแบบ
ครับ ครับ
50% นี่ว่าไม่ได้เยอะ
แต่ก็นั่นก็เยอะนะครับ
ก็เยอะอยู่
แต่เขาก็ออกไปกันใช่ไหมคนที่ยังไปเขาก็ไปนะ
ก็ไปใช้สิทธิ์กัน คือประชามติมันทำได้ทุกเรื่องรวมไปถึงเรื่องรัฐธรรมนูญ
แปลว่าเรื่องนี้คือเหมือนกับเราต้องฝึกตัวเองให้ชินใช่ไหมฮะในแง่ของพลเมืองเนี่ย
จริงๆก็อยากให้ มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเพราะว่าประเทศไทยไม่ค่อยทำประชามติไงเราเลยแบบเป็นเรื่องไกลตัว
จริงๆเรื่องประวัติศาสตร์การทำประชามติบ้านเรามันสั้นมากใช่ไหม
สั้นมากก็ครั้งแรกก็ปี50
แถมภายใต้บรรยากาศรัฐประหาร
50 59นี่ภายใต้ระบอบรัฐประหารก็ไม่ต้องพูดแคมเปญไม่ได้แคมเปญก็โดนจับ
ครับอันนี้ถือว่าเสรีไหมข้างหลังสุดเนี่ย อาจารย์มองว่าเสรีไหมในเชิงรัฐศาสตร์
มันคงไม่เสรี 100% แต่เทียบกับ50 59ก็เสรีมานิดนึง อย่างน้อยก็
ค้านได้
คนแคมเปญไม่ถูกจับอ่ะ
อ่า
อย่างปี59เนี่ยไปแจกใบปลิวก็โดนจับ
อ่า
200กว่าคดีที่ยังอยู่จนถึงวันนี้แล้วยังคดีไม่เสร็จเลย10กว่าปีผ่านไปอ่ะ
อืม
แต่รอบนี้อ่ะแคมเปญ อย่างน้อยก็แคมเปญได้ว่าทำไมต้องเห็นชอบ
นั่นแปลว่าทั้งเลือกตั้งทั้งประชามติเนี่ยประชาชนจะต้องแบบอย่างน้อยคือเราคงแก้อะไรไม่ได้เยอะแล้วนะตอนนี้เราก็ต้องออกไปลุยกันละ
ก็ต้องไปลุยภายใต้เงื่อนไขที่เป็นอยู่แบบนี้ก็ต้องออกไป
อาจารย์ทีนี้มา part หลังเนี่ย ตอนที่เราพูดเนี่ยมันออกอากาศแล้วเนี่ยผมว่าเขากำลังตั้งรัฐบาลถ้าพรรคอันดับที่หนึ่งอาจจะเป็นส้มหรือเป็นแดงก็ได้ผมไม่รู้ถ้าเขาตั้งไม่ได้รัฐบาลไม่ได้สมมติก็จะมีคนบอกอ้าวเนี่ยระบบรัฐสภาอันดับหนึ่งไม่ต้องตั้งในสมมติไหมอาจารย์ว่ามันมีผลเสียไหมในเชิงวัฒนธรรมการเมือง
มันก็จะสร้างมาตรฐานนะว่าอันดับหนึ่ง
ไม่จำเป็นต้องที่ที่หนึ่ง
ซึ่งถ้าถามผมระบบรัฐสภาถูกนะคือมันคือการรวมเสียงไม่ได้ผิดอะไรเลยเพียงแต่ว่า
ครับ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็เท่ากับว่า ก็แล้วเลือกตั้งไปทำไมก็จะกลับไปเรื่องเดิม
เราก็จะเบื่อกันอีก
ถูกไหม
ครับ
ซึ่ง อันนี้ก็จะโยงกับเรื่องรัฐธรรมนูญเหมือนกันก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญออกแบบให้เป็นแบบนี้คือพรรค ต่อให้ชนะเลือกตั้งก็ อาจจะตั้งรัฐบาลไม่ได้ ด้วยเหตุฉะนี้ใช่ไหมเราก็เริ่มเห็นยุทธศาสตร์บางพรรคที่ไม่ต้องชนะเลือกตั้งก็ได้ขอให้เป็นแบบ
อันดับ2อันดับ 3
อันดับ2 3พอเป็นแกนนำรวมเสียงได้ก็เป็นรัฐบาลได้เนี่ย
ถ้าเรากลับไปดูงานเก่าๆที่อาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์เคยพูดเรากำลังเจอกับรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยอยู่หรือเปล่าตอนนี้
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเอาไปดีเบตในวิชาและวิชาป.โทเลย ผมกำลังบอกอย่างนี้ รัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมเอางี้รัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษร
ครับ
จะอยู่ยั้งยืนยงได้เนี่ย ลายลักษณ์อักษรมันต้องสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรม
วัฒนธรรม
รัฐธรรมนูญไทยที่อายุไม่ยืดเนี่ยพอไม่สอดคล้องคุณสุเจนดู60อยู่มาจะทศวรรษหนึ่งแล้วนะ
8 ปีแล้วครับ
10จะ10 ปีแล้วนะ
10 ปีแล้ว69นี่ก็ปีที่9ครับ
สำหรับผมเนี่ยรัฐธรรมนูญ60เนี่ยสมมติฐานของผมเนี่ย สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างมากนะ
อาจารย์คิดว่ามันจะอยู่ยาว <laughs> หรือเปล่าครับ
คือมัน ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะอยู่ยาวแต่พอผมเริ่มเห็นปรากฏการณ์ผมนิยามมันว่าการเมืองของการทำให้แก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้เนี่ยผมเริ่มเชื่อแล้วนะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะยาว
ถ้าผมดูอายุเนี่ยรัฐธรรมนูญที่เราว่ากันว่าดีอ่ะ
ครับ
40เนี่ยก็มีอายุจนถึงปี49ก็ 9 ปีนี่ตอนนี้เท่ากันแล้ว
ใช่ เนี่ยเท่ากันแล้ว
ครับ
ถูกไหมแล้วรัฐธรรมนูญที่อายุยืนยาวที่สุดก็2475ฉบับแรกใช่ไหม14ปี
ที่เอามาใช้มา
เอาไปเล่นไปคุณสุเจนเกิด60นี่ไล่ไปเรื่อยๆแซงหน้าขึ้นมานี่ระบอบรัฐประหารนี่อยู่ยั้งยืนยงเลย
อยู่ยั้งยืนยง อาจารย์ทุกวันนี้นี่อันนี้ผมเรียนถามอาจารย์สอนหนังสือเนี่ยนะฮะสอนรัฐศาสตร์ยากไหมครับ
ก็ไม่ง่ายเพราะว่า
ในแง่ของการเลือกตั้งในแง่ของระบบพรรคการเมือง
มันข้อเท็จจริงทางการเมืองที่มันเห็นมันไม่เหมือนกับหลักการไง
ครับ
มันผมคิดว่ามันเป็นความบิดเบี้ยวตั้งแต่รัฐธรรมนูญ60นะครับหลังรัฐประหารเป็นต้นมาเนี่ย
ครับ
ประเด็นมันคือ ความบิดเบี้ยวอันเนี้ยมันกำลังถูกทำให้เป็นเรื่องปกติ normalize
อืม
หลายๆเรื่องอ่ะเท่าที่เราเห็นอ่ะ พอมันถูก normalize ถูกทำให้เป็นปกติแล้วคนก็ยอมรับก็นี่ไงก็การเมืองไทยก็เป็นอย่างนี้แหละ และนี่แหละมันจะเป็นบรรทัดฐานที่ถูกสร้างขึ้นแล้วมันจะอยู่อย่างเงี้ยไประยะยาว
เรื่องอะไรที่อาจารย์ในฐานะสอนรัฐศาสตร์กลัวที่สุดที่จะแบบหลังการเลือกตั้งครั้งนี้ที่อาจารย์ไม่อยากเห็นนะ
ก็คือการเลือกตั้งไม่มีความหมายการเลือกตั้งเป็นแค่พิธีกรรม
ครับ
ใช่ไหมในหลักวิชาเขาบอกว่าเป็นการแสดงออกซึ่งเจตจำนงของประชาชน
อ่า
ใช่ไหมเจตจำนง10 กว่าล้านแล้วยังไงเกิดมันก็เราก็เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเปลี่ยนแปลงนายกเปลี่ยนแปลงง่ายดายมากเลย อย่างเงี้ยแล้วเลือกตั้งไปทำไมแล้วกระแสที่บอกว่าเลือกตั้งไปทำไมเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเกิดนะคุณสุเจนผมให้เลยเนี่ย
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมา
มันเพิ่ง
มันเป็นความสั่งสมมานะเอาแล้วให้เลือกตั้งไปทำไมถ้าสุดท้ายปลดนายกแบบนี้
นี่ยังไม่นับอันนี้มันจะมีเหตุการณ์ข้างเคียงที่อยากเรียนถามอาจารย์ว่าสงครามเนี่ยกระทบกับการเลือกตั้งไหมฮะสำหรับมุมรัฐศาสตร์
มันอาจจะมีผลต่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งกลุ่มหนึ่งที่ก็รู้สึกว่าคือการสงครามกับกัมพูชาเนี่ย
ครับ
มันสร้างความรู้สึก
ชาตินิยม
ชาตินิยมมันทำงานได้เมื่อเรามีความไม่มั่นคง
ครับ
พอมันไม่มั่นคงชาตินิยมก็มันเลยทำงานได้เต็มแล้วสิ่งที่เราเห็นเกิดขึ้นตามมาเนี่ยคือ คุณก็โหยหาความมั่นคง เราจึงเห็นว่าก่อนหน้าการเลือกตั้งเนี่ยสถาบันที่คนเชื่อถือเยอะที่สุดคือกองทัพ ด้วยเหตุฉะนี้มันไอกระแสการเมืองกระแสสังคมที่มันออกมาเป็นแบบนี้มันเลยไปกำหนดให้พรรคการเมืองต้องเล่นไปตามกระแสนี้ต้องแข่งกันรักชาติอ่ะ
คือไม่ว่าหัวจะก้าวหน้าแค่ไหนก็ต้องเล่น
ก็ต้องเล่นบทว่าเป็นผู้พิทักษ์แผ่นดินไทย
คือไม่สามารถพูดได้ว่าเอ้ยฉันไม่อยากสนับสนุนการทำสงครามไม่ได้เลย
คุณสุเจนก็ดู เหตุการณ์ปะทะแต่ละรอบเนี่ยลองไปพูดอะไรผิดหูมวลชนสักทีหนึ่งเนี่ย มีคนมาถล่มแบบ
เละ
ทั้งที่สิ่งที่พูดเนี่ยเรายืนบนหลักการด้วยนะแต่นาทีนี้มันพูดด้วยหลักการด้วยเหตุด้วยผลไม่ได้มันเป็นอารมณ์หมดเลย
เคยเกิดปรากฏการณ์ไหมฮะอย่างเช่นมีนักการเมืองกัมพูชาอยู่ๆก็มาพูดว่า ฉันเฮ้ยคนไทยต้องไม่เลือกพรรคนี้นะเพราะว่าพรรคนี้เลือกไปเดี๋ยวก็ทำสงครามกับกัมพูชาอยากสงบใช่ไหมสันติใช่ไหมอยู่ต้องเลือกอีก2พรรคนู่น
ไม่เคยเห็นนะ
อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
ผมก็ประหลาดใจเหมือนกันว่า
คุณแก้วเรมี่อะไรเนี่ยของกัมพูชา
มีการชี้นำไหมว่าควรไปเลือกพรรคนี้
ครับ ครับอาจารย์มองยังไงเรื่องนี้
เพราะผมว่ามันเป็นโจทย์การเมืองภายในของกัมพูชามากกว่าเขาก็ยั่วยุเรามาอย่างเงี้ยเรื่อยๆก็เราก็เห็นว่า ผมแปลความอย่างนี้ถ้าเขาพูดมาอย่างนี้นะ
อาจารย์แปลยังไงครับ
แสดงว่าเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยยืดเยื้ออีกพอสมควร
อาจารย์คิดว่าไม่จบง่าย
ไม่จบในเมื่อเปิดมาขนาดนี้แล้วต้องไปเลือกอีกพรรคหนึ่งนะแสดงว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็จะไม่จบใช่ไหมอย่างเงี้ย ผมว่ามันคือพลวัตการเมืองกัมพูชามาก
ในประสบการณ์อาจารย์ที่ดูการผมเข้าใจว่าอาจารย์เห็นในหลายประเทศเลยมันเคยมีปรากฏการณ์อย่างนี้ไหมที่ว่านักการเมืองประเทศข้างๆเนี่ยแบบพ่นอะไรออกมาบางอย่างซึ่งแบบกระทบกับการเมืองประเทศ
ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็น
แสดงว่านี่พิเศษมากเลยใช่ไหม
แต่ผมก็ยังมองว่าไอการที่พูดแบบนี้มันเป็นไปเพื่อประโยชน์ทางการเมืองภายในเขาเองว่าของเขา
ภายในของเขาโอเคครับ อาจารย์เชื่อไหมว่ากัมพูชากำลังพยายามจะแทรกแซงการเมืองไทยในการเลือกตั้ง
จะแทรกแซงไงก็คือแทรกแซงบอกให้ไปเลือกพรรคอื่นเนี่ยเหรอ
มันก็ทำได้เท่านั้นใช่ไหมอาจารย์
เราก็ทำได้เท่านั้นมันก็ คงไม่ได้แทรกแซงอย่างมีนัยสำคัญเปลี่ยนผลเลือกตั้ง
ไม่เหมือนที่รัสเซียพยายามจะทำกับอเมริกา
คงไม่ใช่อย่างนั้นผมคิดว่ากัมพูชาที่ออกมาพูดเนี่ยก็คือยุทธศาสตร์ที่เขาพยายามจะตีเราในทางเนี่ยความขัดแย้งตรงนี้
ซึ่งจริงๆมันในทางรัฐศาสตร์ผิดมารยาทใช่ไหมฮะอาจารย์เรื่องนี้มันเป็นมารยาทไหม
ไม่ค่อยเห็นนะว่านักการเมืองประเทศหนึ่งจะมาบอกว่าเลือกพรรคนี้ดีกว่าพรรคนี้ของอีกประเทศหนึ่งนะ
เหมือนเราบอกว่าเลือกไบเดนดีกว่าทรัมป์อะไรอย่างเงี้ยไม่มี
คือถ้าพูดในวงคุยกินกาแฟอย่างเงี้ยคุยกันได้แต่ถ้าพูดแถลงข่าวเป็นกิจลักษณะนี้ผมว่าไม่ค่อยเห็นนะ
ครับ พรรคการเมืองที่จะขึ้นมาใหม่ฮะอาจารย์ผมไม่รู้ว่าจะเป็นใครแต่ถ้าเป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมขึ้นมาเนี่ยอาจารย์คิดว่าฉากทัศน์มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอนุรักษ์นิยมต้องดูว่าอนุรักษ์นิยมแล้วใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ เป็น scenario 3ไหม1น้ำเงินอ่ะ
ถ้าน้ำเงินเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่า
ครับ
น้ำเงินเขาก็ขายภาพมาสักพักแล้วว่า
ครับ
เลือกน้ำเงินแล้วเขาจะเป็นผู้รับประกัน
ครับ
เสถียรภาพทั้งในประเทศและทางการเมือง
ครับ
ฉะนั้นถ้าแต่รับประกัน จะได้ตามนั้นไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งแต่เขาเป็นภาพที่เขาขายกับทั้งคนไทยและคนต่างชาติ
ครับ อ่ะส้ม ถ้าโชคดีอ่ะถ้าเขาบอกว่าส้มมันเป็นยากอ่ะ
ถ้าส้มสมมติ ถ้าส้มได้เป็นเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ามันจะมีความท้าทายตั้งแต่วันแรกที่เข้า
เป็นรัฐบาลนะครับ
รัฐบาล เพราะว่าอะไรครับต้องไปสู้กับระบบราชการ
พรรคราชการ ครับ
คำถามคืออ g e n d a ที่แบบอยากจะขับเคลื่อนเรื่องความก้าวหน้าต่างๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยอันดับแรกเลยต้องสู้กับระบบราชการก่อนเพราะว่าถ้าคุณจะทำแล้วเพิ่มเลยคุณต้องไปปรับกฎหมายมหาศาลคำถามคือเขาปรับให้คุณป่ะ
ครับ จะโดนยุบพรรคก่อนหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน คืออันนี้เอาแค่เรื่องแรกก่อนเนี่ยแค่การสู้กับระบบราชการนะยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นๆเลย
ราชการ อ่ะถ้าแดงถ้าเป็นแดงอาจารย์มองว่าความท้าทายคืออะไร
ถ้าแดงก็ คนก็ยังมีภาพจำเรื่อง uncle อยู่อะคลิปอะ
ก็จะมีปัญหาเรื่อง
คือสีแดงเนี่ย
ครับ
คนไม่น้อยที่ไม่เลือกแดงแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาฝังใจตั้งแต่เรื่องข้ามขั้วแล้วก็มาเรื่องคลิป uncle มันเลยเกิดภาวะแบบไม่อยากเลือก ก็ถ้าเขาเข้ามาอีกรอบนึงจริงต่อให้จะขายวิสัยทัศน์ยังไงมันก็จะโจทย์เดิมกลับมาหลอกหลอนนะว่า ความเกี่ยวพันระหว่างตระกูล สองตระกูลเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เราพ้น dynasty politics หรือยังครับ
ไม่พ้นยังไงไม่พ้น
ก็คือตระกูลใหญ่
ผมพูดอย่างนี้เลยไอ้เรื่อง political dynasty นี่เป็นเรื่อง ลักษณะของการเมืองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
ไม่มันคงไม่ได้หายไปวันนี้หรอกและผมก็เชื่อด้วยซ้ำว่าจะอยู่ยั้งยืนยงด้วย เพราะว่าอะไรเพราะว่าการเมืองในภูมิภาคตรงนี้เราพูดกันตามตรงสถาบันการเมืองอ่อนแอ
มันก็เลยอยู่กับผู้มีบารมี
เราไม่เคยจำชื่อพรรคการเมืองได้นะแต่เราจำชื่อตระกูลได้นะตระกูลในไทยกัมพูชาฟิลิปปินส์
มาโกส
พม่าเนี่ยเราจำได้หมดเลย
แปลว่าพรรคการเมืองไทยทุกพรรคเนี่ยจริงๆมันก็ยังมีฐานอยู่บนเรื่องนี้อยู่
มีฐานเรื่องตัวบุคคล
ครับ
แม้กระทั่งพรรคส้มที่ผมพูดเลยเราเอาความจริงมาพูดกัน พรรคส้มตัดขาดความยึดโยงกับคุณธนาธรคุณพิธาได้เหรอ
ก็ไม่ได้อีก
ใช่ไหม
ครับ
คือต่อให้จะทำว่าเป็นพรรคแบบ
primary มีอะไรก็แล้วแต่
แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า leadership เนี่ยคุณธนาธรคุณพิธามีเป็นแม่เหล็กสำคัญที่ ดึงคนให้มาสร้างความนิยมให้กับพรรคมากขึ้น
อาจารย์อยากให้การเลือกตั้งตอนที่ออกอากาศเนี่ยมันผ่านมาแล้วแหละอาจารย์อยากเห็นมันแบบไหนหมายถึงว่าอยากให้มัน ออกมาแบบไหนที่อาจารย์ในอุดมคติของอาจารย์เลยอะ
อุดมคติของผมก็คือสุจริตเที่ยงธรรมแข่งกันแบบแฟร์ๆแต่ก็เป็นอุดมคติครับ
หมายถึงในที่นี้คือผมอยากรู้ว่าอาจารย์อยากเห็นว่าพรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ควรจะได้เป็นนายกหรือเปล่าหรือยังไงฮะที่อาจารย์อยากเห็น
ก็ผมคิดว่า ก็ถ้าตามบรรทัดฐานที่ควรจะเป็นก็คือพรรคอันดับหนึ่งก็เพราะเขามีสิ่งที่เรียกว่าแมนเดตมีอานัต
มาแล้ว
มาแล้วจากประชาชนคนเลือกมา ส่วนจะตั้งรัฐบาลผสมอย่างไรอย่างนั้นเขามีฐานความชอบธรรมอันนี้มันคือบรรทัดฐานที่มันควรจะเป็น สองครั้งก่อนหน้านี้นี่พรรคชนะเลือกตั้งไม่ได้เป็นรัฐบาลนะ
อืมครับ
มัน ถ้ามันมีครั้งที่สามอีกครั้งหนึ่งรอบนี้โอ้ผมคิดว่า มันจะกลายเป็นความปกติละใช่ไหมโอ้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องชนะเลือกตั้งหรอกเราเอาแค่ร้อยนิดๆพอแล้วเดี๋ยวค่อยไปรวมเสียงไปช้อนเอา
แต่ก็ดีกว่าเรามีรัฐประหารใช่ไหมฮะอาจารย์
อย่างน้อยที่สุดมันก็รัฐประหารนี่เราไม่สามารถแฮปอัเซได้นะเขามีประกาศคำสั่งมาให้คุณทำอย่างเดียวนะ
อืม อืม
แต่เลือกตั้งเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ได้เสรี 100% แต่มันยังมีช่องที่คุณขยับขยายได้อะ
หลายคนคืออันนี้ถามคำถามประเด็นท้ายๆแล้วว่าหลายคนชอบไปมองเราโดยเฉพาะช่วงนี้เวียดนามเศรษฐกิจดีหรือประเทศจีนซึ่งมันเป็นระบอบตรงไปตรงมาคือ authoritarian เขา stable แต่ดูเหมือนเลือกตั้งมันไม่ stable เลยหลายคนก็เริ่มแบบเอ๊ะหรือว่าระบบประชาธิปไตยมันวุ่นวายวะอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็เป็นคลื่นความคิดที่ห้ามคนไม่ได้
อืมครับ
เอาจริงๆกระแสความคิดเนี้ยว่าประชาธิปไตยไม่เหมาะสมสำหรับสังคมไทยมันไม่ได้เพิ่งเกิดนะ
มันมานานแล้ว
มันมานานแล้วไม่งั้นเราไม่เห็นการความพยายามต่างๆที่
อืม
จะล้มเลิกการเมืองแบบเลือกตั้ง
ครับ
ใช่ไหม มันก็มีโดยเฉพาะในหมู่ผมพูดเลยอย่างคนที่เป็นคนที่มีอำนาจในบ้านเมืองอ่ะเขาก็มีมันก็มีกลุ่มก้อนความคิดที่ว่าประชาธิปไตยไม่เหมาะ หรือถ้าจะต้องเล่นในกติกาแบบนี้มันก็ต้องเป็นการเลือกตั้งที่ควบคุมได้
อืม
ฉะนั้นมันถึงก็กลับมาที่เรื่องเดิมว่าแล้วเลือกตั้งเปลี่ยนแปลงได้ไหม
ถ้าไม่ได้ผมกำลังสงสัยว่าอาจารย์ก็เสนอว่ามันก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆที่จะเปลี่ยน
ก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆเพราะว่า
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงในโลกนี้มันถูกพิสูจน์แล้วมันคือเรื่องการต่อสู้กัน ไปกันมาจากกลุ่มพลังในสังคม
แต่อาจารย์คิดว่าอาจารย์ในฐานะสอนรัฐศาสตร์ยังเชื่อว่าระบบนี้มันดีที่ผมเรียนมาประชาธิปไตยมันคือเลวน้อยสุดแล้วอาจารย์ยังเชื่อเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ผมเชื่อในเรื่องว่ามันเปิดโอกาสให้คนมากที่สุดดีกว่า ว่าอย่างน้อยคุณเลือกได้คือผมไม่ได้คงไม่บอกมันดีที่สุดอะผมก็มองเห็นว่า เอาเข้าจริงๆนะคุณสุเจนเวลาผมสอนเรื่องประชาธิปไตยเรื่องที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดนี้ไม่ใช่เรื่องเลือกตั้งนะผมให้ความสำคัญกับระบบตรวจสอบถ่วงดุล คุณเรื่องเลือกตั้งมันคือการเข้าสู่อำนาจ แต่กลไกที่สำคัญกว่าคือคุณจะกำกับคนที่ใช้อำนาจยังไงไม่ให้ใช้อำนาจเกินเลย
อืม
ปัญหาการเมืองไทยตอนนี้สำหรับผมอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องการเข้าสู่อำนาจ
ครับ
แต่การตรวจสอบการใช้อำนาจมันทำงานไม่ได้
อืม
มันกลายเป็นเรื่องพวกใครพวกมันไปเลยอ่ะ
คำถามสุดท้ายอาจารย์ถ้าเราดูการเลือกตั้งตั้งแต่ปี2475เป็นต้นมาการเลือกตั้งครั้งล่าสุดคือเอาง่ายๆเราเดินไปข้างหน้าไหมอาจารย์เพราะว่าผมเข้าใจว่าเร็วๆนี้จะครบ100 ปีประชาธิปไตยแล้วเนี่ยฮะอาจารย์
ผมคิดว่ามันมีพัฒนาการแบบเดินหน้าถอยหลัง
ครับอืม
ถูกไหม ผมว่าอย่างน้อยถ้าเรามองตั้งแต่2475 มา
อืมครับ
เราก็เห็นความก้าวหน้าเอาเรื่องสิทธิเลือกตั้งก็ได้ผมทำวิจัยเรื่องนี้
ครับ
ใช่ไหมเมื่อก่อนคนอายุ20ปีเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ชายหญิง
อ่าใช่ครับ
แล้วค่อยมาลดเหลือ
18ครับ
18ใช่ไหมอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเด็กอายุ18ปีมีสิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
ระบบเลือกตั้งเมื่อก่อนเป็นระบบแบบไอ้หนึ่งเขตหลายคน
เป็นพวงฮะ
เป็นพวงขายเป็นพวง
ขายเป็นพวงครับ
ก็เลือกแค่ตัวบุคคลไงพรรคความเป็นพรรคไม่ได้ขายได้แต่ตอนนี้พอมันมีบัตร2ใบนโยบายจะดีไม่ดีอ่ะก็ค่อยว่ากันแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดมันเปลี่ยนภูมิทัศน์การแข่งขันว่า มันบีบให้พรรคการเมืองต้องไปแข่งกันที่นโยบายมากขึ้น
เราเดินมาไกลแล้วใช่ไหมครับ
มันก็โอเคมันอาจจะขึ้นลงขึ้นลงอ่ะแต่ผมคิดว่ามันก็ยังเห็นพัฒนาการเชิงบวกอยู่บ้าง
ครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็คืออย่ารังเกียจนักการเมืองขนาดนั้น <laughs> หรือเปล่า
คืออย่างนี้จะเกลียดไม่เกลียดเนี่ย ผมมองอย่างนี้ดีกว่า ผมมองว่าสิ่งที่มันควรจะ ผลักดันมากกว่าคือควบคุมนักการเมือง
ระบบ
จริงคือสำหรับผมเนี่ยนักการเมืองดีเลวเนี่ยถ้าระบบมันตรวจสอบและเอาผิดได้เนี่ย
ครับ
ระบบมันก็ทำงานมันก็จะคัดกรองคนที่มันจะทำไม่ดีไปเองปัญหาก็คือระบบตรงนี้มันไม่ทำงาน
ครับ
ใช่ไหมเราก็กลายเป็นว่าเราเห็นนักการเมืองบางประเภทที่เราแบบเรารังเกียจ
ครับ
นี่ไงคนก็เลย ไม่ใช่แค่เกลียดนักการเมืองก็กลายเป็นเกลียดการเมืองแบบประชาธิปไตยแบบเลือกตั้งไปไง
อืม ปมใหญ่ที่สุดของสังคมไทยอันนี้ผมไม่พูดแล้วกันแต่ว่าอาจารย์คิดว่าวันหนึ่งเราจะแก้ได้ไหมฮะ
ตราบเท่าที่เรามีหวังเราว่าแก้ได้แต่กี่ปีไม่รู้
อาจจะผมอาจจะไม่อาจจะเลยรุ่นเราไปแล้วใช่ไหมครับ
อาจจะเลยรุ่นไปแล้ว
บางคนเขาคิดว่าเราจะได้เห็นนะฮะ
เอางี้ผมเทียบให้เห็นเลยเนื่องจากผมทำวิจัย คุณสุเจนเชื่อไหมอย่าง
ครับ
สหราชอาณาจักรตอนจะขยายสิทธิเลือกตั้งเนี่ยให้คน ให้ เมื่อก่อนเขาใช้เกณฑ์ทรัพย์สิน
ครับ
แล้วเขาขยายยกเลิกเกณฑ์ทรัพย์สินแต่ใช้เกณฑ์เพศผู้ชายเท่านั้นแล้วค่อยเป็นผู้หญิง
อ่าครับ
ผมไปลองนั่งค้นข้อมูลดีๆนะคุณสุเจนณตอนนั้นเนี่ยเขตเลือกตั้งถ้าเอาเกณฑ์นี้เป็นตัวตั้งมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแค่หลัก10คนนะ
โอ้โหครับ
แล้วคุณสุเจนผมไปนั่งค้นเจอหลัก10คนนี่ซื้อเสียงกันก็มี
เออ
คำถามคือสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในสังคมไทยเนี่ยมันไม่ใช่ประสบการณ์แปลกใหม่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆที่เราเห็นว่า
เขา
มีความก้าวหน้าในทางประชาธิปไตยยังมีก็เป็นอย่างนี้
จริงๆร้อยปีนี่อายุน้อยมากใช่ไหมฮะ
เนี่ยแค่ผู้หญิงจะมีสิทธิ์เลือกตั้งอายุ ในห้วงเวลา100 กว่าปีเนี่ย ยังใช้เวลา100 ปีเลยกับผู้หญิงจะมีสิทธิ์ฉะนั้น ผมอยากให้มันมองให้มันเป็นการยาวๆ
ยาวๆ อืม
คือผมก็เข้าใจแหละว่าเราก็ต้องการเปลี่ยนแปลงทันทีแต่ว่ามัน
อย่างรวดเร็วครับ
ปรากฏการณ์ในโลกนี้ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในโลกนี้มันพิสูจน์แล้วมันใช้เวลายาวนานมาก
แอบสงสัยโลกที่อเมริกาเปลี่ยนไปแล้วอะ
<laughs>
โลกที่อาจจะเป็นหลายขั้วอำนาจซึ่ง authoritarian อาจจะขึ้นมาเยอะเนี่ยคือเมื่อก่อนอย่างน้อยเอาวะเราก็ยังโดนประเทศตะวันตกกดดันอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
น่ากลัวไหมฮะอาจารย์ว่าเราจะมีเวลาเติบโตไหม
มันก็เอางี้ไอกระแสขวาเนี่ยมันถ้าเรามองในไทม์ไลน์ทางประวัติศาสตร์
ครับ
ผมว่ามันก็ไม่ได้ขวาตลอดไปนะ
อืม
มันก็ขวาซ้ายขวาซ้ายสลับกันมา
ครับ อืม
คือโอเคเทรนด์นะตอนเนี้ยมันคือขวา
ขวาครับ
แต่ผมก็ถึงจุดหนึ่งอ่ะคนก็จะเริ่มเปลี่ยนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฉะนั้นมันก็คงไม่ใช่ขวาตลอดไปชั่วกาลประวัติศาสตร์
เปลี่ยนอีก ครับก็โอเคครับสรุปก็คือผมรวบว่าอาจารย์อยากให้เรามีหวังใช่ไหม
ก็ต้องมีหวังต่อไป
ครับถ้าอย่างนั้นก็คือก็ต้องสู้กันไปนะฮะแต่อาจจะไม่จบที่รุ่นเราก็ ขอบคุณอาจารย์ปุรวิชญ์มากครับขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ